สำหรับการทำกิจกรรมต่างๆในประเทศไทยก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะซึ่งเป็นมาตรการที่ได้เห็นในทั่วโลกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้ทำงานจากบ้านการเรียนการสอนออนไลน์ซึ่งเป็นการเรียนการสอนที่ไม่ต้องไปอยู่ในห้องเรียนเดียวกันนะคะคุณวิภาปิ่นแก้ววันนี้ไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และไปสังเกตการณ์ที่มหาวิทยาลัยเกริกนะคะถึงแนวทางการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในช่วงเวลานี้ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะเนเอ่อต้องให้เวลากับคนรุ่น Gen X หน่อยนะคะ แป๊บหนึ่งนะ แต่ครูจะทำให้มันกว้างขึ้นได้ยังไง
เป็นครั้งแรกที่ได้ทดลองใช้โปรแกรมเพื่อการสอนผ่านออนไลน์
บีม เห็นหน้าเนเน แต่ว่าไม่เห็นหน้าตัวเอง อ๋อ เห็นหน้าตัวเองแล้ว แต่มันทำเป็นจอใหญ่ไม่ได้อ่ะ อืม <laughs> ช่วยด้วย
วันนี้เป็นการทดลองระบบการใช้งาน และเตรียมสอนวิชาความท้าทายในงานสื่อสารองค์กร ที่จะต้องสอนจริงผ่านระบบออนไลน์ในสัปดาห์หน้า
หน้าจอหนูเลย แล้วยังไงต่อ
การปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนทำให้อาจารย์ส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยต้องปรับตัว
ความยากมันยากกว่าเราสอนแบบเฉพาะแบบเจอหน้ากัน เนื่องจากว่าเราต้องทำหน้าที่เหมือน conductor คือนอกจากเราต้องโฟกัสเนื้อหาแล้วเนี่ย เราต้องเราต้องมาดูรูปต้องโหลดต้อง SlideShare แถมต้องถามเขาอีกปุ่มนู้นปุ่มนี้เนี่ยบางทีเรายังไม่คุ้นว่าอันนี้อยู่ตรงซ้าย อันนี้อยู่ตรงขวา อย่างตะกี้ที่เห็นนะ มันก็เลยมันก็เลยมีความยากตรงเนี้ยค่ะ มันเหมือนใช้พลังงานเยอะกว่าที่เราที่เราสอนกันเป็นปัจจุบันตามสถานการณ์ปกติ
การเลือกใช้โปรแกรมการสอนแตกต่างกันตามความถนัดของอาจารย์แต่ละคน บางคนอาจใช้วิธีให้มีเจ้าหน้าที่ช่วยบันทึกเทปการสอน นำไปเปิดในแพลตฟอร์มต่างๆ ตามวันเวลาเดียวกับตารางเรียนเดิม นักศึกษาสามารถย้อนกลับมาเรียนซ้ำได้ตลอดเวลา บรรยากาศการเรียนการสอนแบบออนไลน์ จะแตกต่างจากการเรียนในห้องเรียน
เรื่องของการมีส่วนร่วม จะแชร์เคสกรณีศึกษากัน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันแบบผ่านกรอบที่เราให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเป็นคลาสเล็กเนี่ยการมีส่วนร่วมมันจะสูง แล้วก็เราเราก็จะได้ต่อยอดอะไรกันมากมากมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนออนไลน์เนี่ย จริงๆแล้วเป็นอะไรที่ไม่ถนัดเลย ไม่ถนัดเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราเราไม่เห็น reaction ของเด็กจริงๆ หรือบรรยากาศมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ก็ยอมรับว่าสถานการณ์แบบนี้มันก็จำเป็น
หากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ดีขึ้น นักศึกษาจะต้องเรียนออนไลน์ไปถึง เจ็ด สัปดาห์ ก่อนจะถึงวันปิดภาคเรียน
ด้วยสถานการณ์ตอนเนี้ยเราแบบว่าไม่ค่อยอยากไปแบบว่าไปเรียนที่มหาลัย แล้วแล้วมันจะมีแบบมันเราก็รู้สึกว่าเพราะเพราะว่าสี่ห้าเจ็ดอ่ะมันเป็นคลาสเล็กมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันใช้โปรแกรมซูมได้แต่ว่ามันก็จะมีมันจะมีคลาสที่เรียนมาก่อนหน้านี้อะก็จะเป็นเหมือนแบบอาจารย์เขาก็อัดคลิปลงซึ่งซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันสามารถย้อนกลับไปดูได้อะ
รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคลาสเล็กอะค่ะ การเรียนออนไลน์เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ effective ที่สุดค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น sec ใหญ่เนี่ยหนูรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์หนูยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่ากับการมี participate กันแบบในแอป Zoom ที่ทดลองใช้วันนี้ค่ะ
วันนี้มันเป็นวันแรกก็ต้องยอมรับว่ายังเจอปัญหาอยู่บ้าง เพราะว่าก็ไม่เคยใช้มาก่อนเลย มันก็เป็นครั้งแรกของเราจริงๆ ก็คิดว่าต่อไปเราน่าจะปรับตัวกับมันได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ายังเราเราก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้เรียน
สถาบันการศึกษาอีกแห่ง คือวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยเกริก
机构人员要来学校呃了解一下我们是怎么授课。
ที่นี่นำการเรียนผ่านระบบออนไลน์มาใช้ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา เพราะนักศึกษาจีนส่วนหนึ่งกลับประเทศจีน และยังไม่สามารถเดินทางกลับมาประเทศไทยได้ ทำให้มหาวิทยาลัยตัดสินใจสอนผ่านออนไลน์ โดยใช้โปรแกรมการเรียนการสอน ที่คนจีนนิยมใช้กันแพร่หลายทำให้พวกเขาไม่ต้องปรับตัวมากนัก เพราะนักศึกษาและอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาจีน
คำว่าออนไลน์เนี่ยจริงๆหลายแห่ง ถึงแม้จะไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า หรืออะไรก็แล้วแต่ออนไลน์ก็ยังเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในการเรียนการสอนสมัยใหม่นะครับอาจจะสอนคู่กันไปหรือจะโดดเดี่ยวเฉพาะเรื่องออนไลน์เลยก็ยังได้คล้ายๆงั้นนะผมคิดว่านี่ก็เป็นเรื่องเป็นโอกาสดีที่เราจะต้องมาทบทวนว่าหลังเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยเราจะใช้ออนไลน์มากขึ้นหรือน้อยลงยังไงนะครับ
การเรียนผ่านระบบออนไลน์เป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยลดการสัมผัสเชื้อ ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้านอาจจะเป็นทิศทางการเรียนการสอนเพื่อตอบโจทย์ในอนาคต และบุคลากรทั้งผู้เรียนผู้สอนได้ใช้ช่วงเวลานี้ในการเรียนรู้และปรับตัว วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน
แบบแบบเอาแบบมา